แต่สำหรับสาวตั๊กแตน ชลดาคนนี้เธอบอกว่าอาจจะต้องนานๆทีมีสักครั้งครับ เพราะว่าโดนพิษเศรษฐกิจเล่นงาน งานนี่หายเกลี้ยงเลยครับ เป็นลูกทุ่งแถวหน้าที่มักจะมีงานจ้างแน่นจนคิวยาวตลอดทั้งปีครับ แต่ว่าลูกทุ่งสาวตั๊กแตน ชลดาก็ยังหนีไม่พ้นพิษเศรษฐกิจนะครับทำงานหดเงินหายเหมือนคนบันเทิงคนอื่นๆ โดยเฉพาะช่วง 2 ปีให้หลังมาเธอก็บอกตรงๆเลยว่า งานจ้างลดลงจนน่าใจหาย ส่งผลกระทบเต็มๆต่อรายได้ของตัวเองและลูกน้องในวงนับ10ชีวิตที่เธอต้องดูแลเป็นอย่างมากครับ
ตัวแตนเองก็ค่อนข้างแบบโอ้โหเจอมา2 ปีจังๆเหมือนกันนะ งานหดหายก็ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วตั้งแต่ช่วงลอยกระทงมาเนี่ยก็เริ่มแน่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยแน่นสุดวันหนึ่งวิ่ง6ที่ แต่ว่าหลังๆมานี่แบบว่าจาก6งานเหลือ2งานเหลือ1งาน หรือไม่มีเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นอะไรที่น่าใจหาย แต่ว่าตัวเราเองเราก็มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลลูกน้อง ดูแลครอบครัวเช่นเดิม ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเรา ในเมื่อเรารู้ว่ารายจ่ายเราเยอะเราก็ใช้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงไหน save ได้เราก็ save
มีไม่ได้ลดปลดลูกน้องอะไรออกไป
ไม่ปลดค่ะไม่ปลดเพราะว่าเขาลุยกับเรามาตั้งแต่อัลบั้มแรก ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สู้กันมาวงอะไรก็ยังอยู่กันหมดค่ะ